ทำบุญไม่ขึ้นเพราะกรวดน้ำผิดวิธี วิธีการกรวดน้ำที่ถูกต้องและได้ผลสูงสุด กราบสวัสดีท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่านครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆที่จะมาเล่าสู่กันฟัง เป็นเรื่องของการทำบุญทำกุศลทำสังฆทาน สุดท้ายก็ต้องจบด้วยการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศล การกรวดน้ำหลังทำบุญเสร็จก็คือการตั้งใจอุทิศบุญกุศลที่เราได้ทำไปแล้วให้กับผู้ที่ล่วงลับเทวดาประจำตัวเจ้ากรรมนายเวรพร้อมทั้งรินน้ำให้ไหลลงไปในพื้นดินหรือที่รองรับ แล้วก็เอาไปฝากไว้ไปรดที่โคนต้นไม้ วิธีการที่นิยมทำกันก็คือการเตรียมน้ำสะอาดใส่ภาชนะแล้วก็ภาชนะรองรับ เมื่อเราทำบุญทำทานสังฆทานเสร็จ เมื่อพระสงฆ์ สวดคำว่ายะถาวริวหา เราก็เริ่มต้นกรวดน้ำลงในภาชนะที่รองรับได้เลย เมื่อพระสงฆ์พูดถึงคำว่าสัพพีทิโยวิวา ถึงตอนนี้ก็เราก็หยุดกรวดน้ำแล้วก็ ในขณะที่เรากรวดน้ำอยู่นั้น เราก็ระลึกถึงบุคคลที่เราจะแผ่บุญกุศลไปให้เขานั้น หรือเจ้ากรรมนายเวรเทวดาประจำตัวของเรา เมื่อพระสวดมนต์เสร็จแล้วเราก็นำน้ำที่เราลิน กรวดน้ำไปนั้น ลงไปรดที่ ต้นไม้โคนต้นไม้บนพื้นดิน ก็เป็นกันเสร็จพิธีของการกรวดน้ำท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ประเพณีการกรวดน้ำนั้นเริ่มขึ้นมีตั้งแต่ในสมัยพุทธกาล โดยสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้สอนให้พระเจ้าพิมพิสาร ซึ่งได้มาทำบุญเลี้ยงพระทรงหลั่งทักษิโณทกก็คือการกรวดน้ำเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการอุทิศส่วนบุญกุศลให้แก่พระญาติที่ล่วงลับของพระองค์ นับตั้งแต่นั้นมาเวลาทำบุญจึงนิยมใช้การกรวดน้ำเป็นสัญลักษณ์แทนการอุทิศส่วนบุญกุศลนั่นเอง สิ่งสำคัญของการกรวดน้ำก็คือการตั้งจิตให้มีสมาธิ การระลึกถึงผู้มีพระคุณ ระลึกถึงผู้ที่เราจะอุทิศส่วนบุญกุศลผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว พร้อมเจ้ากรรมนายเวรและเทพยาประจำตัว และ บุคคลอื่นๆสัตว์ทั้งหลายในโลกที่ได้ล่วงลับไปแล้ว เพื่อให้ได้รับผลบุญกุศลที่เราได้ทำในวันนี้ เพื่อให้ผลบุญนั้นสำเร็จตามที่เราตั้งใจไว้ วิธีการกรวดน้ำที่ถูกวิธีและเกิดผลสูงสุดนั้น ท่านให้เริ่มทำดังนี้ 1. การกรวดน้ำมี2วิธีก็คือ การกรวดเปียกหรือใช้น้ำเป็นสื่อ โดยการรินน้ำลงไปพร้อมกับอุทิศผลบุญกุศลไปด้วย การกรวดแห้งก็คือการไม่ใช้น้ำ ใช้แต่10 นิ้วพนมอธิษฐาน แล้วอุทิศผลบุญกุศลไปให้ผู้ที่ล่วงลับหรือผู้ที่เราต้องการจะอุทิศส่วนกุศลไปให้ 2. การอุทิศผลบุญกุศลนั้นมี2วิธีก็คือ การอุทิศโดยเฉพาะเจาะจงได้แก่การออกชื่อผู้ที่เราจะให้เช่นให้พ่อให้แม่ หรือเอ่ยชื่อบุคคลชื่อนามสกุลคนที่เราจะให้ และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการอุทิศไม่เจาะจงได้แก่การกล่าวรวมๆกันไปเช่นญาติทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรหรือสรรพสัตว์ทั้งหลายอย่างนี้เป็นต้น ทางที่ถูกนั้น ต้องทำทั้งสองวิธีคือผู้ที่มีคุณหรือมีเวรต่อกันมากเราก็ควรอุทิศเจาะจงที่เหลือก็อุทิศรวมๆกันไป 3. น้ำสำหรับการกรวดน้ำนั้นควรเป็นน้ำที่สะอาดไม่มีสีไม่มีกลิ่น เมื่อกรวดเสร็จก็ควรรินน้ำลงในภาชนะที่สะอาดและเอาไปเทในที่ที่สะอาดและที่สำคัญอย่ารินลงกระโถนหรือที่สกปรกเป็นเด็ดขาด 4. น้ำเป็นสื่อดินเป็นพยาน การกรวดน้ำมิใช่อุทิศให้ผู้ตายกินน้ำแต่ใช้น้ำเป็นสื่อและแผ่นดินเป็นพยานให้รับรู้ในการอุทิศส่วนบุญกุศล การกรวดน้ำนั้นทำตอนไหนดี วิธีการที่ถูกต้องก็คือควรกรวดน้ำในทันทีในขณะที่พระอนุโมทนาหรือทำบุญทำกุศลเสร็จแล้ว ถ้าไม่สะดวกจะทำตอนหลังก็ได้ แต่ทำในขณะเด่นดีกว่า ด้วยเหตุผล2ประการคือ ถ้ามีเปรตมีญาติมารอรับส่วนบุญแล้ว ท่านก็ย่อมได้รับในทันที การรอไปกรวดที่บ้านหรือกรวดภายหลังนั้น บางครั้งก็อาจจะลืมไป ผู้ที่เขาตั้งใจรับก็จะไม่ได้รับผลบุญกุศลที่เราตั้งใจไว้ 6. ควรรินน้ำตอนไหน ควรรินน้ำพร้อมกับตั้งใจอุทิศในขณะที่พระผู้นำเริ่มสวดว่ายะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสากรัง ถึงตอนนี้ก็ให้รินน้ำให้หมด เมื่อพระว่ามาถึง มณิโชติระโสยถา พอพระรับทั้งหมดพร้อมกันว่าสัพพีติโย วิวัชชันตุสัพเราก็พนมมือรับพรท่านไปจนจบ จึงถือว่าถูกต้อง 7. ถ้ายังว่าบทกรวดน้ำไม่เสร็จจะทำอย่างไร ก็ควรใช้บทกรวดน้ำที่สั้นหรือใช้บทกรวดน้ำย่อก็ได้เช่น อิทัง โนยาตินังโหตุ สุขิโตโหตุ ยาตโย ขออุทิศส่วนบุญกุศลนี้ที่สำเร็จนี้แก่ก็บอกชื่อผู้ล่วงลับผู้ที่เราจะอุทิศบุญกุศลไปให้ และญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอญาติทั้งหลายจงเป็นสุขเถิด หรือจะใช้แต่ภาษาไทยอย่างเดียวก็ได้ เช่นว่า ขออุทิศส่วนบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้ว นี้จงสำเร็จแก่พ่อแม่ญาติครูอาจารย์ผู้มีพระคุณ เจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอจงได้รับส่วนบุญกุศลครั้งนี้โดยเร็วพลัน และโดยทั่วถึงกันเทอญ ส่วนบทยาวๆนั้นเราควรจะเอาไปไว้กรวดส่วนตัวหรือกรวดในขณะทำวัดสวดมนต์รวมกันก็ได้ ข้อสำคัญคือ ถ้าเป็นภาษาพระเราก็ควรจะรู้คำแปลหรือความหมายด้วย แต่ถ้าเราไม่รู้ความหมายก็ควรใช้คำไทยอย่างเดียวดีกว่า เพื่อป้องกันความโง่งมงายได้ด้วย 8. อย่าทำน้ำสกปรกด้วยการเอานิ้วไปรอไว้ ควรรินให้ไหลเป็นสายไม่ขาดระยะ และไม่ควรใช้วิธีเกาะตัวกันเป็นกลุ่มหรือเป็นทางเหมือนเล่นงูกินหาง ถ้าเป็นในงานพิธีต่างๆ ให้เจ้าภาพหรือประธานรินน้ำกรวดเพียงคนเดียวหรือคู่เดียวก็พอ นอกนั้นก็พนมมือตั้งใจอุทิศไปให้ด้วยไปด้วยกัน 9. การทำบุญและการอุทิศส่วนบุญควรทำสำรวมจิตใจ อย่าให้จิตใจฟุ้งซ่าน ปลูกศรัทธาความเชื่อและความเลื่อมใสให้มั่นคงในจิตผลของบุญและการอุทิศส่วนบุญกุศลย่อมมีอานิสงส์มากกว่า ผลบุญที่เราอุทิศไปให้ถ้าไม่มีใครมารับก็ยังคงเป็นของเราอยู่ครบถ้วน ไม่มีผู้ใดจะมาโกงหรือแย่งชิงไปได้ 10. บุญเป็นของกายสิทธิ์ยิ่งให้ยิ่งมาก ยิ่งตนียิ่งน้อย ยิ่งอุทิศให้คนอื่นหมดเลยเราก็ยิ่งจะได้บุญ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ เมื่อเราทำการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลเสร็จแล้ว เราอาจจะเพิ่มวิธีการขอขมาถอนคำสาบาน ต่อเจ้ากรรมนายเวรด้วยก็ได้ โดยการขอขมาเจ้ากรรมนายเวรถอนคำอธิษฐานถอนคำสาบานคำสัญญาอโหสิกรรมนั้น ให้ทำโดยการจุดธูป36 ดอก หมายถึงไตรภูมิทั้ง 36 ชั้น ประกอบด้วย 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน อบายภูมิ 4 มนุษย์โลก 1 รวมทั้งหมดก็ 36 ชั้น เตรียมดอกบัว1 กำไหว้พระแก้วมรกตหลังทำพิธีด้านนอกแล้ว หากไม่ได้ไปวัดพระแก้วก็ให้ระลึกถึงเอา ดอกบัวหรือดอกไม้เมื่อทำเสร็จถวายแก่ศาลหรือพระบูชาในบ้าน พร้อมกล่าวนะโมสามจบ เมื่อกล่าวนะโมสามจบเสร็จแล้ว ก็กล่าวคำขอขมาเจ้ากรรมนายเวร โดยกล่าวว่า Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa khamāmi bhante. หากข้าพเจ้าให้บอกชื่อตัวเอง นามสกุลตัวเอง จงใจหรือประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินบิดามารดา ครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระอรหันต์ทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณและท่านเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยกายวาจาใจก็ดี ขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วย หากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมา ก็ขออนุญาตมีคู่มีครอบครัวได้เหมือนปกติคนอื่นทั่วไปเขา ขอถอนคำอธิษฐานคำสาบานที่จะติดตามคู่ในอดีต ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระ ข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูกที่ชอบที่ควร ขอบุญบารมีในอดีตกาลที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบัน จงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัวตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้อง จงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณธนสาร ยศสุขสรรเสริญสติปัญญา ปฏิภาณธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆ โรคภัยใดๆ ขอให้มลายสิ้นไป ขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทอญ ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญา คำสาบาน คำอธิษฐานที่ผูกมัดตัวเองและผู้อื่น ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระจากสัญญาทั้งปวง หากข้าพเจ้าหมดอายุแล้ว ข้าพเจ้าจะขออยู่ต่อเพื่อสร้างบารมี หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความอาฆาตพยาบาทและคำสาปแช่งในทุกภพทุกชาติ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชน ของเจ้ากรรมนายเวร ขอให้พ้นนรกภูมิ พบแสงสว่างทั้งทางโลกทางธรรมด้วยเทอญ ท่านผู้ฟังครับ เมื่อเราได้กรวดน้ำอุทิศบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และเราก็ได้ทำการขอขมาขออโหสิกรรม แก่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้กล่าวมาข้างต้นจนหมดสิ้นแล้ว ผลบุญกุศลที่ได้ทำในวันนี้ก็จะช่วยส่งเสริมให้เราตัวเราเอง ครอบครัวเราเองมีความสุขความเจริญ ทำการทำมาค้าขายอะไรก็เจริญรุ่งเรือง เมื่อเราได้ทำบุญทำทานทำกุศลอุทิศส่วนบุญกุศลกรวดน้ำและขอขมาเจ้ากรรมนายเวรขออโหสิกรรมเหล่านี้หมดแล้ว เราก็จะมีความสุขความสบายใจอิ่มเอิบใจที่ได้ทำบุญทำทาน มีความสุขที่ได้อุทิศบุญกุศล มีความสุขที่ได้ตัดสิ่งที่ยังเหลือค้างคาใจ สิ่งที่ยังติดอยู่ในใจต่างๆที่เราระลึกได้ก็ดีที่เรายังระลึกไม่ได้หรือที่ลืมไปแล้วก็ดี สิ่งต่างๆเหล่านี้เมื่อเราทำได้ทำสำเร็จเราก็จะมีความสุขผลบุญกุศลที่ได้ทำในวันนี้ก็จะส่งผลให้เรามีความสุขเจริญรุ่งเรืองในต่อไปในภายภาคหน้าด้วย ท่านผู้ฟังทุกท่านครับหวังว่าเรื่องราวต่างๆที่ได้เล่ามาให้ฟังในวันนี้และขั้นตอนต่างๆที่ได้เล่าให้สู่ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้โปรดจงดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความโชคดีเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไป สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ